The Honda Scrambler Press Test Ride ไทย Honda จัดกิจกรรมทดสอบขับขี่รถจักรยานยนต์ Honda CL Series ให้สื่อมวลชนได้สัมผัสกับสมรรถนะที่แท้จริงของสายพันธุ์ลุยแนว Scrambler ทั้ง CL สามร้อย และ CL ห้าร้อย บนเส้นทางจากกรุงเทพสู่จังหวัดระยอง โดยจัดแบ่งนักทดสอบออกเป็น สาม กลุ่ม สลับสับเปลี่ยนกันขับขี่ บนเส้นทางที่วางเอาไว้ให้ได้ลองขยี้คันเร่งกันอย่างเต็มที่ ทั้งบนทางเรียบไปจนถึงทางลุยสไตล์ออฟโรด จากจุดเริ่มต้นที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัยกรุงเทพ นักทดสอบกลุ่มแรกเดินทางฝ่าการจราจรที่ติดขัดของถนนสุขาภิบาล สาม มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราบนเส้นทางสายรองที่การจราจรคล่องตัวสามารถทำความเร็วได้มากขึ้น ผ่านเส้นทางธรรมชาติที่สวยงาม ก่อนตัดเข้าสู่ทางดินในช่วงท้าย ให้นักทดสอบได้สัมผัสกับสมรรถนะที่โดดเด่นอีกด้านแบบนอกทางบ้าง ก่อนส่งไม้ต่อให้กลุ่ม สอง และ สาม ได้พิสูจน์สมรรถนะกันต่อตามลำดับ จนที่สุดจบการทดสอบอย่างสมบูรณ์แบบที่ปลายทางอ่าวไข่จังหวัดระยอง ภายหลังการทดสอบขับขี่ ความประทับใจแรกอยู่ที่ความสบายจากการออกแบบท่านั่งที่วางตัวในตำแหน่งที่ผ่อนคลาย โดยสามารถควบคุมรถได้ถนัดมือ ด้วยตำแหน่งแฮนด์บาร์ที่กว้าง และยกสูงพอเหมาะ รับกับตำแหน่งวางเท้าที่ไม่เหยียดหรือตั้งชันเกินไป สามารถปรับตำแหน่งจากท่านั่งเป็นยืนขึ้นบนทางวิบากได้อย่างไม่ขัดเขิน ซึ่งทั้งสองรุ่นให้ความรู้สึกในทางเดียวกัน ด้วยพื้นฐานการออกแบบที่เหมือนกัน ไม่นับรวมเรื่องน้ำหนักที่ต่างกันราว ยี่สิบ กิโลกรัมในเวลาเข็นเท่านั้นเอง ในส่วนของสมรรถนะเครื่องยนต์นั้น แน่นอนว่าโมเดล CL ห้าร้อย ตอบสนองได้ดุดันทันอกทันใจกว่า ในขณะที่โมเดล CL สามร้อย มีความโดดเด่นในเรื่องของความคล่องตัว ตอบโจทย์การใช้งานในเมืองได้อย่างสะดวกสบาย ต่อที่ระบบรองรับของช่วงล่างทั้งสองรุ่น ที่ติดตั้งอุปกรณ์พื้นฐานเดียวกัน สามารถตอบโจทย์การขับขี่ได้ดี ตั้งแต่บนทางเรียบด้วยการยึดเกาะถนน และการเข้าโค้งได้อย่างมั่นคง ในขณะที่การขับขี่นอกทางสไตล์ออฟโรดนั้น ยิ่งน่าประทับใจด้วยการตอบสนองได้อย่างเกินความคาดหมาย สามารถผ่านอุปสรรคของเส้นทางได้แบบสบายๆ เอาเป็นว่าถ้านักบิดสายเที่ยวคนไหนที่กำลังมองหาคู่หูที่พร้อมเดินทางได้อย่างไม่มีข้อจำกัด Honda CL Series ทั้งสองรุ่น น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยอยู่เหมือนกัน
ครับ ผมนครนะครับ วิมลจิตสะอาดนะครับ ผู้จัดการทั่วไปส่วนงานวางแผนสื่อสารการตลาดนะครับ บริษัทไทยฮอนด้าครับ ก็วันนี้นะครับเป็นการที่เราได้นำสื่อมวลชนนะครับ จาก ยี่สิบแปด สำนักเลยก็ว่าได้นะครับ มาขับขี่ในรูปแบบของ ซี แอล Series นะครับ ซึ่งเป็นแนว Scrambler ของ Honda เป็น category ใหม่เลยนะครับสำหรับรถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทย แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเรามีการให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ขับขี่ทั้งทาง on และทาง off นะครับ ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ของการขับขี่รถนะครับสำหรับสื่อมวลชนพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ